ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำเบ็ด FABULOUS เบ็ดเบ็ดนี้เนี่ยเป็นเบ็ดที่ทำได้ค่อนข้างยากเลย พอๆกับเบ็ดเก่าๆอย่างกีตาร์ฟ้าหรือว่ากีตาร์ดำนะครับก็ถือว่าทำยากมากๆ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำแค่ quest เดียวนะครับ เพราะว่า quest อื่นเนี่ยผมยังทำไม่เสร็จ ในการทำเบ็ดนี้เนี่ยทุกคนจำเป็นต้องมีเลเวลถึง หนึ่งพัน ก่อนนะครับถึงจะทำได้ พอทุกคนเลเวลถึง หนึ่งพัน แล้วเนี่ยก็ให้มาที่ Calm Zone แล้วก็เดินขึ้นมาทางเสาตรงนี้ เอ็น พี ซี ที่รับ quest เนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนนี้ ก็กดคุยกับเขาไปเรื่อยๆ เขาจะพูดอะไรก็ไม่รู้ พูดเยอะชิบหายเลย โอเค เอาเป็นว่าเราคุยกับเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็รับ quest มานะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับ quest ที่หนึ่งมาแล้ว quest ย่อยที่หนึ่งเนี่ยเขาให้ไปตกปลา hagfish ติด shiny sparkling quest นี้เนี่ยเราก็จำเป็นต้องไปที่ Musgrove Swamp ในการตก hagfish ติด shiny sparkling เนี่ยผมก็จะเอาเบ็ดเลเวลหนึ่งพัน ไป enchant ให้ติด Blessed แล้วก็เอาไป enchant เสริมให้ติด Greated นะครับ เพราะว่าสอง enchant นี้เนี่ยมันก็จะบวกโอกาสในการที่เราจะตกแล้วปลาเนี่ยจะติดการกลายพันธุ์ shiny ไม่ก็ sparkling ครับ บวกกับเบ็ดเบ็ดนี้เนี่ยผมปลดล็อก mastery ในส่วนของ passive แล้วนะครับ มันก็จะช่วยทำให้มีโอกาสในการตกได้ shiny sparkling แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ถือว่าช่วยอยู่แหละ ผมไม่รู้ว่า enchant ทั้งหมดกับ passive ของเบ็ดที่ช่วยเกี่ยวกับการตก shiny sparkling มากขึ้นเนี่ย มันจะซ้อนทับกันหรือเปล่า หรือว่ามันจะรวมกันนะ แต่ว่าที่ผมตกเนี่ยมันก็ได้ shiny sparkling เยอะอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อก mastery passive ของเบ็ดเลเวลหนึ่งพันนะครับ ก็ใช้เบ็ด Death Tiny Rod ไปก่อนนะ เบ็ดนี้เนี่ยมันก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ตกแล้วปลาเนี่ยจะติดการกลายพันธุ์ shiny sparkling ตอนนี้เนี่ยผมก็ตกปลา hagfish ติด shiny sparkling ครบทั้งสองตัวแล้วนะครับ ผมเนี่ยต้องเปิดวันออร่าแล้วก็ใช้ totem sparkling ร่วมไปด้วยกว่าจะได้ ส่วนเวลาที่ใช้เนี่ยผมก็ใช้เวลาไป สอง ชั่วโมงเกือบ สาม ชั่วโมงนะ ต่อไปเนี่ยเราไปทำ quest ย่อยที่สองต่อเลยนะครับ quest ที่สองเนี่ยคือการตก Mutated Shark ติดการกลายพันธุ์ Sunken quest นี้เนี่ยการตกปลามันไม่ได้ยากเลย แต่ว่าการหาเบ็ดเนี่ยมันจะยากมากๆ เพราะว่ามันมีโอกาสได้จากกล่องสมบัติแค่ หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และวิธีการหากล่องสมบัติเนี่ยคือทุกคนนะครับจำเป็นต้องใช้เทรสวน map นะ เอาไปให้โจรสลัด จากนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกพิกัดกล่องสมบัติมานะ จากนั้นเราก็ไปหาโอเค ส่วน Mutated Shark นะครับ มันก็จะอยู่ใน The Depths นะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปหาน้ำวนแล้วก็ลงไปด้านล่าง พอทุกคนเข้ามาใน The Depths แล้วเนี่ยก็สามารถตกได้เลยนะครับ ไอฉลามตัวนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่แห่งนี้เนี่ยแหละ เราก็ตกให้ได้ติด Sunken นะครับ โอกาสก็อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แนะนำว่าเสกไปวันออโรราก็จะดีมากเลย ผมก็ใช้เวลาไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ตกได้แล้วนะ Mutated Shark ติดการกลายพันธุ์ Sunken เท่านี้นะครับ quest ที่สองเนี่ยเราก็เสร็จแล้ว ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำ quest ที่สามต่อเลย quest ย่อยที่สามเนี่ยคือเขาจะให้เราไปตกปลา Frozen Walnut ให้ติด Sparkling แล้วก็การกลายพันธุ์ Nova ด้วย โอ้ quest นี้ง่ายอยู่นะครับ ไม่ไม่ยากมากนะ ส่วน Frozen Walnut เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ Overgrowth นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินตั้งแต่ด้านล่างเลย แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่า Overgrowth เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะนี่ก็คือจุดที่เราต้องมาตก Frozen Walnut นะครับ ส่วนการกลายพันธุ์ Nova เนี่ย ผมมีวิธีดีๆอยู่นะครับ คือเราต้องทำ quest กับ Angler นะ คือมันจะมีโอกาสอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ Angler เนี่ยจะให้เหยื่อ Starlight กับเรานะครับ ซึ่งไอเหยื่อตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ปลาติดการกลายพันธุ์ Nova หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ปลา quest ของ Angler แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปส่งดูนะ ว่าจะได้ Starlight Worm ไหมส่วนเบ็ดที่ผมใช้เนี่ยคือเบ็ดค้างคาวนะครับ แนะนำเลยนะไอเบ็ดนี้เนี่ยถ้าเอาไปใช้ทำ quest Angler นะครับ แป๊บเดียวได้นะจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับนำเบ็ดมา enchant ให้ติด Scrapper นะ ไอ้ Scrapper เนี่ยมันจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เราตกปลาแล้วจะไม่เสียเหยื่อพอทุกคนได้ enchant Scrapper แล้วเนี่ยก็มาตกได้เลยนะครับ แนะนำว่าเสกไปวันออโรราแล้วก็ Sparkling มันจะทำให้เราเนี่ยได้ง่ายขึ้นเยอะเลย นี่นะครับ พอเราตกเนี่ยมันจะติด Nova หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเพิ่งมาตกแค่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็ได้แล้วนะ นี่ Frozen Walnut Sparkling Nova นะครับ ถือว่าได้ไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าเรามีเหยื่อ Starlight Worm นะ พอเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยก็กลับไปหา เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็รับ quest ต่อไปได้เลย พอกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี FABULOUS แล้วนะครับ เราก็จะได้ quest ถัดไปมานะ เป็น quest part ที่สองนั่นเอง แต่ว่าผมยังไม่ทำแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้ทำต่อ อี พี หน้านะครับ เอาเป็นว่าเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ